ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 522 ตอน แรงศรัทธาจากปาฏิหาริย์ดอกสเลเต ตอนที่หนึ่ง ผู้คนส่วนมากที่ไม่เคยได้รู้เรื่องราวของหลวงปู่สวง คำแรกมักจะพูด หรือว่านึกในใจว่า พระอะไร แบบนี้คงไม่ใช่พระ หรืออาจจะหนักกว่านั้นก็คือสงสัยพระบ้า แต่ถ้าเขาเหล่านั้นกลับมาคิด แล้วก็ลองติดตามเรื่องราวของหลวงปู่สวง คิดว่าทุกท่านจะต้องกลับมาเคารพ และศรัทธาหลวงปู่สวง มากขึ้นไปอีกไม่รู้กี่เท่า เหมือนดังเหรียญของหลวงปู่สวง แม้ในสายตาของเซียนมองแป๊บเดียวก็รู้ว่าปลอม แต่คนที่ห้อยเหรียญหลวงปู่สวงที่บรรดาเซียนมองว่าปลอม กลับยิ้มในใจ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเขาต้องเจอกับปาฏิหาริย์ กับเหรียญที่เขาห้อยคออยู่เหรียญนี้ที่เซียนบอกว่าปลอม และเขาก็รอดจากอุบัติเหตุหนักๆมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งหมดนี้นั้น คือความที่เราศรัทธา และขอให้เรา ยึดมั่นถือมั่นตลอดไป รับรองว่า หลวงปู่สวง ไม่ทอดทิ้งลูกศิษย์อย่างแน่นอน สำหรับในคลิปนี้ เราจะพาให้ท่านได้รับรู้ในส่วนของความศรัทธา จากเริ่มต้นที่ผมได้เกริ่นไปแล้ว คือเห็นหลวงปู่แล้วคิดไปต่างๆนานา จวบจนกระทั่ง หลวงปู่ทำให้เห็น และเคารพ และศรัทธาหลวงปู่มากขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่า คุณธีระบันสูงเนิน คืออีกคนหนึ่งที่เคารพ และมีความศรัทธาหลวงปู่ยังหาที่เปรียบมิได้ เรามารับฟังการพูดคุยกับคุณธีระ ทางโทรศัพท์กันครับ คุณธีระนี่เริ่มศรัทธาปู่ ตั้งแต่ยังไงและมีอะไรที่เป็นจุดที่ว่าดึงดูดใจให้เรามาเคารพและก็ศรัทธาหลวงปู่
ก็ครั้งแรกเลย ก็รู้จักเฉยๆที่ว่าศรัทธาก็วันที่ผมเอาต้นสเลเตมาจากวัดอาจารย์สิงห์นะครับวัดบ้านละกาศที่พักสงฆ์วัดบ้านละกาศแหละครับ
เหรอฮะ อืม อ๋อครับ คือเอาดอกสเลเตนี่คือหมายถึงว่า เราเอา ที่วัดมีดอกสเลเตแล้วเราเอากลับมาหรือไงฮะ
อ๋อไม่มีครับผมไปซื้อที่ร้าน ตรงบางนาตราดแล้วผมเอาไปถวายท่านเป็นต้นนะครับเป็นต้นอยู่ในกระถาง
อ๋ออ๋อเป็นต้นเลย อืมอืม
ครับอยู่ในกระถาง เสร็จผมก็ ก่อนหน้าวันที่จะครบรอบ กี่ปีท่านไม่รู้นะผมก็เอาไปถวายท่านเพราะช่วงนั้น เห็น เหมือนกับว่ามีแต่คนพูดว่าท่านชอบต้นสเลเตอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกในเรื่องว่าต้นสเลเตมันเกี่ยวข้องอะไรกับหลวงปู่อะไรเงี้ยอาจารย์
ใช่ใช่ อืม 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 แล้วพอเราเอากลับมาแล้วไงฮะพอถวายท่านเสร็จแล้วก็ขอเอากลับมาที่บ้าน
วันที่ถวายมันคนละวันครับก่อนหน้านั้น
อ๋อคนละวันเหรอ
ครับก่อนหน้านั้นผมเอาไปไว้แล้ว
อ๋อ คือเราถวายไปแล้วเออเออเออ
ครับ อีกพอครบรอบ วันละสังขารท่านปีไหนผมก็จำไม่ได้นะมันประมาณสัก10
อืมอืมอืม
ปีได้แล้วแหละ ผมก็
อ๋อตอนนั้นท่านอาจารย์สิงห์เอาไปปลูกแล้วใช่ไหมหรือว่าไงฮะ
อ๋อท่านไม่ได้ปลูกครับ
ก็อยู่ในกระถางอย่างเก่าแหละ
แก มันอยู่ในกระถางที่เดิมผมจำได้ว่าต้นที่ผมไปถวายวางอยู่ตรงไหนตรงไหนผมก็จำได้
อ๋อ อื มอืมอืมอืม
มันไม่กี่วันแล้วครับ
แต่มันก็ไม่โทรมไม่อะไรใช่ไหมฮะเพราะมีคนรดน้ำ
มัน ไม่มีคนรดน้ำครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้นั่นมันก็มีแห้งๆอะไรมั่งแล้วก็เอาออกมั่งอะไรมั่ง
อืม อืมอืม
เอาปีกมันออกเนาะต้นสเลเตอาจารย์
อืม แล้วเอากลับมาที่บ้านเรา
พอครบวันครบรอบ10กี่ปีแกไม่รู้ผมก็เอา มันจะนึกได้เองว่า ถ้าเรา ขออนุญาตหลวงปู่เนี่ยจุดธูปบอกท่านนะ
อืม
ถ้าในใจก็คิดว่า ถ้าเรากลับบ้านเนี่ย คงจะเป็นสิริมงคลดีว่างั้นเมียผมเขาก็ห้ามนะแก
อืม เหรอ
ก็บ่นแกก็ว่าจะเอาไปทำไมทุกคนเขาเอามาถวายเนี่ยทำไมต้องเอากลับอะไรเงี้ยอาจารย์
อืม
เขาก็บ่นผมเอานะเอามาถึงบ้านก็ วางไว้หน้าบ้านเลย ข้างๆบ้าน แล้วก็ฝนตก น่าจะหน้านี้แหละเนี่ยครบรอบเนี่ยประมาณเดือนหน้าเนี่ย
อืม
มันหน้าฝนนี่แหละแล้วก็ปกปล่อยๆทั้งคืนเลย เสร็จพอตกดึก ประมาณสักตี 2กว่าๆเนี่ยอาจารย์
ครับ
ทีนี้มันหนาวสิก็ให้แฟนเขาไปเอา ผ้าห่มมา เอาผ้าห่มมาเอามาอีกเอามากี่ผืนก็หนาวจะ 3 ผืน
เหรอ
4 ผืนก็หนาวอยู่ดีหนาวเหมือนเท่าเดิม
อืม
ไม่มีลดความหนาวเลยครับสั่นปากเนี่ยกรรไกรตีกันดังก๊อกก๊อกก๊อกเหมือนสมัยเราเป็นเด็กเวลาหน้าหนาวปอกก๊อกก๊อกก๊อกเอาไม่อยู่เลยอาจารย์
<laughs> อืม
ก็ในจิตก็นึกได้เอง หรือว่าเราเอาต้นสเลเตมาไว้หน้าบ้านเราไม่เอาเข้าบ้านฝนก็ตกปล่อยๆมันเหมือนตัวแทนท่านว่างั้นก็เลยมาจุดธูป
อืม อืม อ่า
คิดได้เองว่าต้องมาจุดธูปขออนุญาตจิตเรา ก็พูดว่าผมจะไม่เอาแล้วอาจารย์หลวงปู่อ่ะ ผมจะเอาไปคืนผมจะเอาไปคืนในจิตนะ
อืม
จะเอาไปคืนก็ลงมาจุดธูปจุดธูปทีเนี้ยมันก็จุดไม่ได้
เอ๊ะทำไมฮะ
มือ ไฟกับ ครับ
อ๋อมือของเรามันไม่เข้าไปหากันธูปกับ
มันไปเข้า
ไฟ
ครับไฟมีแต่มันจุดไม่ได้ครับ
อื ม
ก็เลยบอกแฟนบอกว่าลงมาจุดให้หน่อยมาจุดให้หน่อย จุดก็ไม่ได้ผมก็พยายามฝืนมือเข้าไปหากันนะเนาะฝืนพอจุดได้ปุ๊บทีนี้จะเอาไปปักที่
อืม
รูปหล่อหลวงปู่
ครับ
ที่หิ้งพระมันก็ปักไม่ได้อีกทีเนี้ย
อืม
บอกแฟนมาปักให้หน่อยนั่นแหละ มันปักไม่ได้ ธูปเห็นอยู่มันไม่สามารถจะลงไปกับไอ้กระถางธูปข้างหน้านี้ได้เลย
อืม อืม แล้วพอปักแล้วเป็นไงฮะ
ก็มันก็ยังมีอาการอยู่อาการแบบก็ยังหนักอยู่
อืมอืมอืม
ขากันไกลก็ยังตีกันอยู่
อืม
ก็เลยเหมือนป่วยหนักเลย
เหรอ
คือป่วยครับ ป่วยเหมือนป่วยหนักเลยจะไปหาหมอก็ ทีนี้ก็ แฟนเขาก็ บอกว่าเดี๋ยวไปหาหมอเราก็ตกลงว่าจะไปหาหมอ ในใจเราอะนะ
ครับ
ทีนี้แฟนเขาก็โทรเรียกเขาก็ออกไปเรียกแท็กซี่ แท็กซี่มาถึงผมก็ไม่ไปทีนี้ ยังไม่ไปบอก
อืม
ยังไม่ไป
แท็กซี่มารอแล้วเหรอหรือไงฮะ
มาแล้วครับ
เออ
เกือบตี 3มาแล้วแต่ตกลงผมก็ไม่ไปบอกไปก่อนให้เขาไปก่อนเดี๋ยวนั่งดูสักพักก่อนว่า
อืม
เสร็จแล้วก็ฝืนขับผมฝืนขับรถไปทำงาน
ไปทำงานอีกด้วย
จะหมายความว่าไปเอารถมาก่อน
อืม
เพื่อที่เจ้านายเขาไปต่างประเทศพอดีครับ
รถของนายนี่อยู่กับเราเหรอฮะ
อยู่ที่อพาร์ตเมนต์เขาที่สุขุมวิทอะครับ
แต่ว่าเราเก็บเราครอบครองรถได้ตอนที่นายไม่อยู่หรือไงฮะ
ครับ อ๋อถ้าวันไหนเราจะใช้รถพวกนี้ เช้าเราก็ไปเอามาได้เอามา standby ไว้ก่อนเผื่อเครื่องเขาจะลงก่อนนะครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าผมเอาแล้วผมกลับไปนอนที่บริษัทก่อนไง
อืม อืม
จะเอาไปที่บริษัทแต่ว่าผมต้องไปรอรับเอกสารก่อนใช่ไหมอาจารย์กับเลขาเขา
อืม อืม
ผมก็มันติดใกล้ๆกัน
อืม
กับที่สำนักสงฆ์ ผมก็เลยเอาไปคืน
อ๋อเอาก็ทั้งกระถางไปคืนเลย
เลยครับ
อืม
ใส่รถไป หาอาจารย์อาจารย์ก็งงหน้าตาเหลือหลาเลยอาจารย์สิงห์
อืมตอนนั้นกี่โมงนะครับ
โอ้ประมาณ6 โมงนิดหน่อยเองครับ
6 โมงเช้าเนี่ยนะ
ประมาณ6 โมงนี่แหละครับ
อ๋อ
ผมไปแล้วผมไปจอดแล้วก็ไปบอก อาจารย์สิงห์บอกอาจารย์ผมไม่เอาแล้วผมเอามาคืนว่าเอามาคืนหลวงปู่ว่าแกก็ถามผมก็ คุยไม่ค่อยได้
เหรอ
คุยครับคุยไม่ค่อยได้ก็เลย บอกอาจารย์ผมขอตัวเดี๋ยวไปจุดธูปบอกหลวงปู่ก่อนว่าเอาไปคืนหลวงปู่ก่อนครับแกก็ตามไปบนศาลาแหละเสร็จจากนั้นผมก็จุดธูปคุยกับแกนิดหน่อยผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรนักหนาหรอกเพราะว่าผมก็
อืม อืม อืม
มาจอดรถนอนตรงข้างหน้าครับ
อืม
ที่ในวัดนั่นแหละ คือกะตัวเองก็ไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์นั่นแหละเพราะละมันไม่ไหวจริงๆเลยดูอาการตัวเองโอ้โหไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยอาจารย์
อืม อืมมันก็อาจจะเป็นวิทยาทานนะอาจจะว่าเราไปไหว้พระหรือว่าไปไหนแล้วแต่เนี่ยของที่เรา เราถึงแม้จะเป็นของของเราที่เราถวายปู่ไปแล้วหรืออะไรเงี้ยเราจะเอากลับมาเนี่ยมันก็ยังกระไรอยู่ใช่ไหมมันก็เป็นวิทยาทานให้
ครับ ครับ
อืม
ในส่วนของผมผมคิดว่าท่านอยากให้เราเห็นมากกว่า
เหรอ
อยากให้เรารู้มากกว่าว่าท่านมีจริงอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยจ้ะ
อืม แล้วต่อมาพอนอนรอที่รถเลยเหรออาการไม่ดี
นอนน็อกไปเลยครับ
เหรอ
ครับแล้วก็ อยู่ๆสัก10 โมงกว่าหรือ11 โมงผมก็ หิว
อืม
มากเลยหิวมากเลย
อ่าฮะ
ตื่นมากินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเขาจะมี
อ๋อที่
ก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น
โรงครัวที่อาจารย์สิงห์ใช่ไหมฮะ
ครับบางวันเขาไม่ได้ทำทานเขาก็จะมาขายตรงนั้นแหละครับ
อ๋ออืม
แต่ก่อนเขาจะขาย
อืมส่วนมากอาจารย์สิงห์จะชอบทำหอยทอดนะ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับครับ ครับก็มีก็ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งว่าจำไม่ค่อยได้มีอยู่ในประจำเมื่อก่อน
อืม อืม ทานก๋วยเตี๋ยวเวลาเป็นรู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นแฟนเขาก็ กลัวเรา จะดีขึ้นหรือเปล่าเขาว่าหนักแต่ว่าเขาให้ลูกโทรมาหาว่า
เหรอ อืม
บอกป้าดี เป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ยบอกโอ้ป้าหายแล้วป้าดีแล้วอ่ะเขาก็งงกันนะ
อืม อืมอืม อืม
เขางงเป็นไปได้ยังไงเพราะโอ้โหอาการหนักมากเลย
อุ้ยอาการหนักมากนี่ยังไปเอารถมาขับมานี่อีกเหรอนะฮะ
ครับ
เหรอ
กะว่านอน ยังไงต้องเอาไปคืนอ่ะพูดง่ายๆเรามันไม่ไหว พอ รู้แล้วแหละว่าคงไม่ใช่เรื่องปกติอะไรเงี้ยอาจารย์
แล้วพอรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วทำไงฮะกลับบ้าน
อ๋อก็รอเลขาเขา
อ๋อคือออก
รอเขาเรียก
พอดีขึ้นแล้วพอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วออกจากสำนักสงฆ์ไปไหนต่อ
ก็เข้าบริษัทครับเข้าบริษัทก็มันอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อเข้าบริษัทเลย อืมอืม
ก็รอเขาจะมาเย็นเขาจะมาช่วงเย็นแต่ว่าเราก็ต้องรอรับเอกสารที่คนเขาจะส่งให้เลขาสมัยเมื่อก่อน
อืม
เด็กก็รวบรวมแล้วก็เอาไปให้แกเวลาแกลงจากเครื่องมาแกก็จะเอามาอ่านอะไรเงี้ย
แล้วอาการดีขึ้นหรือไงฮะตอนนั้น
ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นเกือบ 100% แล้วแล้วก็แต่ว่าเราก็ยัง ตำหนิหลวงปู่อยู่ว่า
<laughs>
เอ๊ะ ทำไมหลวงปู่เขาบอกเวลามาหาใครเนี่ยจะมีโชคมีลาภ
อืม
ทำไมถึงทำให้ผมป่วยขนาดนี้ป่วยรุนแรงขนาดนี้ผมก็ยังตำหนิหลวงปู่
อืม
<coughs> อยู่ว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้วะ ก็ยังไม่มีคำตอบทุกวันเนี่ยอ๋อมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
แล้วทำยังไงถึงจุดไหนที่ว่าทำให้เชื่อว่าเออหลวงปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะ
อ๋อก็นี่แหละครับ ว่าท่านมีจริงกันนี่แหละว่า เพราะเราจะมันก็จะแยกแยะได้เองว่านี่ไม่ใช่ธรรมดา แล้วมันมีอีกตอนหนึ่งที่ว่า เชื่อเลยตอนนั้นผมมีเหรียญของหลวงปู่ที่เหมือนที่วัดสร้อยวัดเรียบราชบำรุงหลวงปู่สร้อยเรื่องอะไรทราบเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะครับ ใช่ใช่
ผมก็จะเอา ให้น้องมันเช่าต่อเพราะผมมีหลายเหรียญอยู่
ฮะ อืม
แบ่งเช่าอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้ให้จ่ายเงินหรอกเขาบอกสิ้นเดือนไม่เป็นไรเอาไปก่อน จะได้เอาของดีๆไปใช้กันเอา มันเป็นครั้งที่สองแล้วเพราะว่า ครั้งเนี้ย มันก็เหมือนเดิมมันนอนไปเลย2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลย
เหรอแล้วไม่ได้ขับรถเลยเหรอ
ครับครับแต่ถึงที่ต้องนอนมับนอนมับเลยไม่สามารถจะไปไหนได้เลย
อ๋อ เออ โอ้
แต่มันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย 2-3 อาทิตย์เลยทีเนี้ย ก่อนครั้งแรกนะมันเป็นอย่างนี้ ที่ผมบอกว่าทำไมหลวงปู่ถึงมาทำให้ผมป่วยอย่างนี้อะไรเงี้ยพอไม่กี่วันวันสองวันมันหวยมันก็ออกบ้านเลขที่ผม63แล้วก็ออกเลขรถคันนั้นแหละ684ครับ
ครับ อืม
ตรงๆเลยแล้วออกเลขที่บ้านเลย
สองอย่าง
63ตรงๆเลยครับ
อืม
แล้วครั้งสองเนี่ยที่ผมนอนๆเนี่ยผมก็มานึกได้ผมก็เอาเหรียญหลวงปู่นี่แหละ แต่ก่อนผมจะจับ3เหรียญ ครูบาอาจารย์มีอยู่3องค์มีหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงแล้วก็หลวงปู่แพ้วใช่ไหม
ครับ
ผมก็เอาเหรียญมาจับไง จับปุ๊บ ปู่ถ้าเป็นปู่ ก็คอยผมสัมผัสได้อะไรเงี้ยตั้งกำหนดจิตเอา จับหลวงปู่แพ้วก็แล้วจับหลวงปู่หมุนแล้วก็แล้วพอมาจับหลวงปู่สวงเนี่ยเหรียญนั้นมันสามารถเคลื่อนที่ได้อาจารย์
อืมมันเคลื่อนที่ยังไงเราจับ
มือ
พอเราจับปุ๊บ
จับปุ๊บมือเราก็จะหมุนเองขึ้นเองอะไร
อ๋อ
ได้เลย มันจะเป็นเอง เอ๊ะทำไมเหรียญลิ้นดิ้นได้วะ
อืม
อยู่ดีๆก็เหรียญก็ดิ้นได้
อืม
พอเรากำหนดจิตเหรียญอื่นอีกซ้ำๆกันหลายๆครั้งนะครับอาจารย์
อืม
พอมาถึงเหรียญหลวงปู่สวงปุ๊บก็ดิ้นได้อีก ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นหลวงปู่สวง ผมจะไม่ให้เขาเช่าแล้วผมบอกเงี้ย
อืม
แค่นั้นแหละผมก็ลุกขึ้น มันก็หายแล้วผมก็ไปเอาเหรียญคืนบอก กับน้องเขาน้อง พี่ไม่ให้เช่าไม่ได้แล้วเอาเหรียญมาคืนพี่หน่อยผมก็บอกเนี้ย
อืม
เขาก็เอามาคืนโดยดี
เหรอ
แล้วก็หายนั่นแหละครับแล้วก็หายเลยจากนอน
อืม
2-3 อาทิตย์
เขาไม่บอกแล้วเอาให้เขามาเช่าแล้วเอาเขาคืนทำไมอะไรเงี้ย
อ๋อเขาไม่ว่าเขาคืนโดยดีเลยน้องเขาจอดรถใกล้ๆกันนะครับ
อ๋อ
จอดรถใกล้ๆกัน
โดยที่เราไม่ได้บอกอะไรเลยขอคืนอย่างเดียว
ครับบอกพี่ขายไม่ได้แล้วก็เลยเอาคืนมาแล้วก็หายนั่นแหละหายเลย แล้วก็ผมก็ทีนี้หลังจากนั้นผมก็ ไปแถวเขาใหญ่ไปไหนผมก็บอกเพื่อนๆที่รถด้วยกันนะ
ครับ
แล้วก็แม่ค้าอะไรที่ไปกินข้าวนะบอกน้องบอกซื้อเลยเลขรถเนี่ย งวดนั้นน่ะที่ว่าหลังจากที่เอาเหรียญคืนแล้วก็หายนะครับอาจารย์
อืมอืมอืม อืม
ผมก็บอกเขาเนี่ยเลขจะออกงวดเลขงวดนี้แหละว่า684เนี่ย
โดยที่เราบอกเองบอกเองเลย
เราก็ตั้งใจบอกกันแหละครับรู้อยู่เพราะเราจำครั้งแรกได้แล้วอาจารย์ว่า
อ๋อ
ครั้งแรกมันเคยออกตรงๆไง
อืม
ทีเนี้ย พอหวยออกปุ๊บมันก็มาออก8684มาเป็น864นี่แหละมั้งน่าจะ86 864มันออกกลับกันครับ
คือกลั บกัน
งวดนั้นนะครับ จำได้เลย
แล้วยังเจออะไรที่แปลกๆอีกที่ว่ามันปาฏิหาริย์มากเลยอ่ะ
ก็เยอะอยู่ครับอาจารย์เวลาผมจะไปเมื่อก่อนผมก็เลยพอผมเกิดครั้งนั้นผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะไปไหว้ท่านอีก5
อืม
ปี
อ๋อ
มันก็แปลกๆครับ
ปีละครั้งเนี่ยนะฮะหรือไง
ครับปีละครั้งปีละครั้ง5 ปี ผมก็เลย พอใกล้จะถึงมันก็จะมีพลังงานอะไรมาผมจะรู้เลยมันจะรู้เองครับ
อ๋อใกล้ถึงวัดไพรเหรอ
ครับทั้งที่เราไม่รู้จักวัดหรอกมันก็จะรู้รับรู้เองมันจะมีพลังงานเข้ามาโดยแปลกๆเราจะรู้มัน
เนี่ย ไปครั้งแรกนี่หลงไหมฮะหลงไหม
ก็ไม่หลงอะครับ
นี่ผมว่าหลงตลอดเลยถึงมันจะไปไม่รู้กี่ทีก็หลงตลอด
แต่ถ้าไปถึงอ่ะตอนไหว้นั้น จะทำอะไรเองหมดแล้วจะมีพลังงานอะไรมาเหนือโลกมากครับอาจารย์ต่อหน้าสรีระท่าน
คือเราบังคับอะไรไม่ได้เลยตัวเราเองอะ
จริงๆถ้าเราจะหยุดก็หยุดได้แต่เราปล่อย
อื
จะเป็นพลังงานรู้ว่าปู่รับรู้อะไรเงี้ยท่านจะมาแบบเหนือมากครับ
ม อืม
แล้วกินเนี่ยจะรู้เลยว่าหลวงปู่อยู่ไหนก็ช่าง
นั่นคือที่ศาลาเก่าหรือบนดบใหม่
อ๋อตั้งแต่สมัยเก่าแล้วครับ
แล้วก็ยังมีปาฏิหาริย์อะไรอีกที่ว่าไปช่วยรักษาใครเขาหรือยังไง
อ๋อไอ้นี่ผมไม่ฟันธงว่าหลวงปู่หรือว่าหลวงปู่หมุนหรือหลวงปู่สวงจะด้วยกันนะไอ้เนี่ยที่ไปรักษาคน
อืม
เคยรักษาแม่ครั้งแรกเลย
ครับคุณแม่เป็นไรฮะ
แม่เขาเป็นเหมือนปอบเข้าอะครับ
เอ๊ะ
ผอมหมดเลยครับเคยเอามาไว้ที่บ้านกรุงเทพแกก็อยู่ไม่ได้อยู่ได้เดือนแกบอกแกจะฆ่าตัวตายวะ
เหรอ
ครับ
อ้าว
แกไม่ไหวแล้วแกจะฆ่าตัวตายแกไปอยู่โรงพยาบาล ปีหนึ่ง
อยู่โรงพยาบาลปีเลยเหรอ
คือไปไปมามาครับปีหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
คือไปแค่หมดแรงปุ๊บก็เอาเข้าโรงพยาบาลเขาก็ให้น้ำเกลือแล้วก็หมอก็ตรวจหาโรคไม่เจออยู่งั้นเป็นปีครับ
อืม อืม อืม
ผอมทีนี้กินไม่ได้เป็นปีเลยปอบมันเล่นงานแล้วก็กินไม่ได้ผอมแบบเดี๋ยวผมส่งรูปให้อาจารย์ใช่ไหม
ครับครับ
ผอมมากผอมแบบเดินใครก็ว่าตายหมด แล้วก็เดินไม่ได้ครับอีกเป็นปีครับ
นั่งเฉยๆหรือไงหรือว่านอน
ครับเข้าห้องน้ำไม่ได้ครับ
อืมอ้าวแล้วใครจะช่วยแกเนี่ย
ก็แต่ก่อนใช้แพมเพิร์สแล้วก็พี่คอยช่วยครับ
โอ้
คือเดินไม่ได้เคยไปหาหมอปลาที่ไหนก็ไม่หาย
เหรอ
ไปหาหมอเอาหมอมาทำอะไรไม่หายหมดเลยหมอพวกเก่งเรื่องผีเรื่องอะไรมันก็ไปเย็นมันก็มาครับหมอมามันก็ไปมันก็มาไปหาหมอปลาหมอปลาบอกไม่เป็นไรหรอกผมก็เป็นทุกข์ไงแกบอกแกโทรมาบอกแม่จะฆ่าตัวตายแล้วก็เลยบอกว่า เอาฆ่าก็ฆ่าแต่มันบาปนะแม่นะผมก็บอก
อืม
คือเราอยู่กรุงเทพแกอยู่โน่นใช่ไหม
ใช่ใช่แกอยู่ไหนก็แกอยู่โคราชเหรอหรือ
โคราชครับโคราชครับ
อ๋อ
ทุกคนบอกตายหมดครับผมก็เป็นทุกข์ผมก็ไปนั่งกลุ่ม ผมก็นั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเหมือนเดิมเลยอาจารย์
ครับ
แล้วก็จับเหรียญเหมือนเดิมวัตถุมงคลที่อยู่ในคอผมก็จับ
ครับ
ตอนนั้นผมจับเป็นหลวงปู่หมุนครับ เป็นปิดตาชมพูนุชวัดซับลำไยออกนะครับสีชมพู
ครับ อื ม
ผมจับหลวงปู่ ผมจับหลวงปู่แพ้ว ก็ไม่มีอะไร
ครับ
จับหลวงปู่สวงก็ไม่มีอะไรพอจับหลวงปู่หมุนก็มีพลังงานทุกทีเลย
อืม
มันเลื่อนเองได้ทีเนี้ยเปลี่ยนและ
อืม
เลื่อนเองได้อาจารย์
อืมเป็นหลวงปู่หมุนบ้าง
ครับ
อืม
ทีเนี้ยหลังจากนั้น ปลายปี57มันก็มีพลังงานอย่างนี้มาผมจับผมไม่ค่อยเชื่อเอ๊ะทำไมมันเลื่อนได้วะ20-30 ครั้งนะผมจับแล้วก็เริ่มมีพลังงานพิเศษมาอย่างเงี้ยประจำ
อืม
ทุกวันเลยถ้าเราตั้งจิตปุ๊บก็มา แล้วทีนี้ก็ไปปีใหม่ปลายปี57ก็อยู่ๆผมไม่ได้รักษานะมันจะเป็นเองครับมันจะมีพลังงานมาเอง
อืม อืม
ไปนั่งบนโซฟาเสร็จมือเราก็ไปที่แม่
จากอาการที่แม่ป่วย หมอหมดทางเยียวยา ให้กลับมาทำใจที่บ้าน คุณธีระทำการอธิษฐานจิต แล้วยกมือไปทางคุณแม่ที่นอนอยู่ โดยคุณธีระนั่งอยู่ที่โซฟาห่างกันประมาณ3 เมตร คุณธีระ จะช่วยชีวิตของคุณแม่ได้หรือไม่ ติดตามชมในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ